สวัสดีครับ วันนี้ลานม้าเขลางค์ มีอุปกรณ์ฝึกตัวใหม่ นะครับ เป็นอุปกรณ์ฝึกการทรงตัวของนักเรียนใหม่ เป็นถัง 200 ลิตรนะครับ ถัง 200 ลิตร อันนี้ ได้รับการเอื้อเฟื้อมาจากคุณมาริสา เจ้าของ ฟาร์มสันลมจอย นะครับ แล้วผมมีลูกศิษย์ ชื่อนนท์ช่วยไปทำตอนนี้เสร็จแล้วครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมนั่ง อันนี้ม้าเริ่มเดินครับ อันนี้ม้าเริ่มเดิน เราจะใส่ตัวไปข้างหน้า ม้าเริ่มเดิน อันนี้ trot นะครับ อันนี้ trot หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าวิ่งเรียบ อันนี้ canter หรือว่าขยโยก นะครับ เพราะฉะนั้น ลักษณะนี้ นักเรียน จะ นั่ง แล้วครูจะบอกว่าเขาทรงตัวถูกหรือไม่ นะครับเขาทรงตัวถูกหรือไม่ สังเกตดูนะครับ ผมนั่งม้า ผมให้น่องผมชิดกระถัง แล้วผมกระดกปลายเท้าขึ้น เพราะฉะนั้น เมื่อผมกำลังใส่ตัวไปข้างหน้า น่องผมก็จะกดกระถังโดยอัตโนมัติ เป็นการเร่งม้านะครับ เป็นการเร่งม้า นะครับ ผมสั่งให้เขาขยกแล้วครับ ผมสั่งให้เขาขยก เพราะฉะนั้นสั่งให้ขยกก็คือขยกก็ไปแบบนี้ครับ ขยกไป อันนี้ผ่อนลง ผ่อนลงเป็น trot ผ่อนลงเป็นเดิน นะครับ ใครอยากเห็นของจริง ก็เชิญมาดูได้นะครับ ใครอยากจะเลียนแบบไปฝึก ก็เชิญครับ ขอบคุณครับ